เจ๊ เจ๊พิมพ์ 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 เจ๊พิมพ์
ไป
พี่มายังพี่พี่มายัง
อ่ะ เอาเหล้าไปแล้วแล้วก็ออกนะได้เราไปนะได้เราไปนะ เฮียเฮ้ยจะปั๊มเฮ้ยสาธุ รับบุญไปเนอ พอทองเนอ ทอง ทอง มึงโกหกกู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตังธนะกาโมระเพธนะอธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวะอิติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุโตนะโมพุทธายะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังพุทธังโหมธัมมังโหมสังฆังล้อมอันตรายาวินาศสันติ โอเค ไปนะ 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 พิมพ์